บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมในภัสการนี้การปฏิบัติอบรมจิต ก็คงถือหลักสติปัฏฐานทั้งสี่ตามแนวที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ซึ่งรวมเข้าในพระสูตรใหญ่แห่งสติปัฏฐานอันเรียกว่า มหาสติปัฏฐานสูตรเพราะว่าสติปัฏฐานนี้เป็นหลักปฏิบัติอันสำคัญที่พระพุทธเจ้าได้ทรง สอนไว้และได้ทรงแสดงอานิสงส์ผล ของการปฏิบัติไว้ต้นพระสูตรว่าสติปัฏฐานทั้งสี่เป็น ทางไปอันเอกหรือเป็นทางไปอันเดียวเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลายเพื่อล่วงโศกคือความแห้งใจปริเทวะ คือความรันจวนคร่ำครวญใจเพื่อดับทุกข์คือความไม่สบายกายโทมนัสคือความไม่สบายใจเพื่อบรรลุ ญายธรรมคือธรรมะที่พึงบรรลุที่ท่านแสดงว่าได้แก่อริยมรรคเป็นอย่างสูงเพื่อทำให้แจ้งนิพพานดังนี้ซึ่งประมวลความเข้าแล้วการปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐานทั้งสี่นี้เป็นไป เพื่อดับเพื่อละ อุปัทวะเหตุขัดข้องทั้งหลาย สี่ประการคือความโศกหนึ่งความปริเทวะร่ำครวญรันจวนใจ หนึ่ง ทุกข์ ไม่สบายกายหนึ่ง โทมนัส ไม่สบายใจหนึ่งและเพื่อบรรลุคุณวิเศษสามประการอันได้แก่ความบริสุทธิ์ อริยมรรค และนิพพานดังนี้แม้ว่าจะยังดับยังละ อุปัทวะทั้งสี่ไม่ได้ ยังบรรลุคุณวิเศษทั้งสามไม่ได้ แต่ก็ย่อมจะได้ไปโดยลำดับตั้งแต่ขั้นต้นขั้นต่ำ เมื่อจับปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่นี้ และ สติปัฏฐานทั้งสี่นี้ที่ตรัส จำแนกไว้ก็ได้แก่ การตั้งสติกำหนดรู้เห็น กายเวทนา จิตและธรรมและพระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนแนะแนวทางปฏิบัติในการปฏิบัติทำสติหรือตั้งสติในข้อทั้งสี่นี้ไว้ว่าให้ ปฏิบัติบุพกิจคือกิจเบื้องต้นในกุศลธรรมทั้งหลาย ให้บริสุทธิ์ก่อนคือหนึ่งให้มีศีลที่บริสุทธิ์สอง ให้มีความเห็นที่ตรงมีศีลที่บริสุทธิ์นั่นก็มีความหมายถึงความสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีลอันเป็นหลักรวมของศีลทั้งหลายจะเป็น คฤหัสถ์ที่สมาทานศีลห้าศีลแปดก็ตามจะเป็นบรรพชิตคือผู้บวชเมื่อเป็นสมณเณร ก็สมาทานศีล10เมื่อเป็นภิกษุ ก็ชื่อว่ามีศีล227อันเป็นส่วนสำคัญจะมีจำนวนของศีลต่างกันอย่างไรก็ตามแต่เมื่อประมวลเข้าแล้วก็ คือความสำรวมนั่นเองสำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจให้เป็นปกติปราศจากความคิดจงใจไปเพื่อที่จะละเมิด ศีล ข้อต่างๆแต่ว่ามีจิตเป็นปกติเรียบร้อยเหมือนดังที่นั่งกันอยู่นี่เพื่อฟังธรรมและปฏิบัติกรรมฐานก็มีความสำรวมกายวาจาใจเป็นปกติเรียบร้อยดีงามทั้งฝ่ายบรรพชิตและทั้งฝ่ายคฤหัสถ์ดังนี้ เรียกว่า มีศีลที่บริสุทธิ์มีความเห็นตรงนั้นก็คือมีความเห็นตรงต่อความบริสุทธิ์มีความเห็นตรงต่อ การปฏิบัติสติปัฏฐานอันเป็นเครื่องล่วงโสกะปริเทวะดับทุกขโทมนัสมีความเห็นตรงต่อญายธรรมคืออริยมรรคเพื่อบรรลุอริยมรรคหรือเมื่อกล่าวอย่างสามัญก็เพื่อปฏิบัติเข้าทางอันถูกต้องและมุ่งทำให้แจ้งนิพพานด้วยกันคือทำให้แจ้ง ความดับกิเลส และกองทุกข์ด้วยกันเรียกว่ามีความเห็นตรงต่อทางปฏิบัติที่ออกจากทุกข์ ออกจากกิเลสไม่ใช่ความเห็นในทางปฏิบัติ เข้าหาทุกข์เข้าหากิเลสเมื่อมีศีลที่บริสุทธิ์และมีความเห็นที่ตรงดังนี้ก็เรียกว่าได้ปฏิบัติในส่วนที่เป็นเบื้องต้นในกุศลธรรมทั้งหลายและจึงจะสามารถจับปฏิบัติตั้งสติกำหนดกาย เวทนาจิตและธรรมอันเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ประการนี้ได้อันข้อทั้งสี่ที่ตรัสสอนให้เป็นที่ตั้งของสติคือกายเวทนาจิตธรรมนี้ก็เป็นสภาพที่ทุกคนมีอยู่ในตนเองหรือจะกล่าวว่า รวมเข้าเป็นตนเองหรือรวมเข้าเป็นอัตภาพอันนี้คือว่ารวมเข้าเป็นกายใจอันนี้อันเป็นที่ตั้งแห่งสมมติบัญญัติว่าเป็นตัวเราของเรากายก็คือกายอันนี้คือส่วนที่เป็นธาตุดินน้ำไฟลมประกอบเข้ามาเป็นก้อนกายอันนี้ที่หายใจเข้าหายใจออกกันอยู่นี้และที่มีอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกันอยู่นี้และที่มีอิริยาบถ เบ็ดเตล็ดทั้งหลายเช่น ก้าวไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังตลอดจนถึงการยืนเดินนั่งนอนการหลับการตื่นการพูดการนิ่งอันประกอบด้วยธาตุดินน้ำไฟลมซึ่งมีอาการ31 32มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นรวมเข้ากันเป็นธาตุทั้งสี่ดังกล่าวจึงเป็นกายที่มีชีวิตและกายนี้ เมื่อธาตุทั้งสี่แตกสลายอาการ31 32หยุดปฏิบัติหน้าที่อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนก็หยุดทำหน้าที่ลมหายใจเข้าออก ก็หยุดร่างกายนี้ก็กลายเป็นศพเป็นศพที่ แรกก็ยังมีส่วนของ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟก็หมดไปจึงเป็นกายที่เย็น ธาตุลมนั่นก็ดับ ไปก่อน ที่เรียกว่าดับลมก็เป็นศพที่ยังปรากฏรูปร่าง และเมื่อนำไปเผาฝังหรือเน่าเปื่อยไปโดยไม่ เผาเสีย ในที่สุดก็เหลือแต่กระดูกและในที่สุดกระดูกนั้น ก็ ละเอียดป่นไปนี่เป็นเรื่องของกายและในขณะที่ กายนี้ ยังดำรงชีวิตอยู่ธาตุทั้งหลายยังประกอบกันอยู่อาการทั้งหลายยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ยังผลัดเปลี่ยนอิริยาบถต่างๆได้อยู่ ยังหายใจอยู่ก็มีเวทนาคือความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขและมีจิตที่รู้เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขนั้นและมีธรรมะคือเรื่องในจิตอันได้แก่อารมณ์คือเรื่องที่จิตคิดนึกและมีภาวะของจิตที่เป็นไปต่างๆในอารมณ์ต่างๆเป็นส่วนกุศลก็มี เป็นส่วนอกุศลก็มี เป็นส่วนกลางๆก็มี เหล่านี้ก็เป็นธรรมะ และโดยเฉพาะธรรมะที่บังเกิดขึ้นในจิตที่มีอยู่ในจิต ทุกคนก็มีอยู่ทั้งสี่นี้อยู่ด้วยกัน แต่ว่าโดยปกตินั้นมิได้ใช้สติกำหนดรู้ จากกายเวทนาจิตและธรรม กายเวทนาจิตและธรรมก็เป็นไปตามความประสบพบผ่านต่างๆ หรือเหตุแวดล้อมต่างๆที่ประสบพบผ่านหรือที่บังเกิดขึ้น แต่ก็ยังคงเป็นไปอยู่ ธรรมะคือเรื่องในจิตที่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างเป็นกลางๆบ้าง ที่ปรากฏอยู่ในความคิดของจิต และที่ปรากฏเป็นอาการของจิตก็คงเป็นไปอยู่ ตัวจิตเองก็ยังคงเป็นไปอยู่ มีอาการเป็นความคิดต่างๆ เป็นความรู้ต่างๆ และมีอาการที่เป็นโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้าง หรือเป็นอาการที่สงบโลภสงบโกรธสงบหลงบ้าง เรียกว่าบางคราวก็ดีบางคราวก็ร้าย ดังที่เรียกกันว่า ใจดีใจร้าย และเวทนา คือความรู้สึกเป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขก็คงมีอยู่เป็นไปอยู่ ทั้งทางกาย และทั้งทางใจ กายเองเล่า ก็ยังมีอยู่เป็นไปอยู่ คงปฏิบัติหน้าที่ของกาย ไปตามธรรมดา เพราะฉะนั้นจึงยังต้อง มีความไม่บริสุทธิ์ คือความเศร้าหมองต่างๆ โดยเฉพาะจิตใจ และธรรมะคือเรื่องในจิตใจ คือจิตใจก็ยังมีเศร้าหมอง และธรรมะในคือเรื่องในจิตใจ ก็ยังมีเป็นอกุศลอยู่ต่างๆ และอาจจะ มีอกุศลมากเสียด้วย เป็นไปอยู่ดังนี้ เพราะฉะนั้นจึงต้องมี โศกะความโศก ความแห้งใจ ต้องมีปริเทวะ ความ รันจวนใจ คร่ำครวญใจ แล้วมา ปรากฏเป็นความ คร่ำครวญทางวาจา อันเนื่องจาก ความทุกข์ต่างๆ ต้องมีทุกข์คือความไม่สบายกาย โทมนัสสะคือความไม่สบายใจ และทางปฏิบัตินั้นเล่า ก็ยังมีการปฏิบัติเข้าทางผิด ไม่เข้าทางที่ถูกต้อง อาจจะเข้าทางที่ผิดมาก ก่อให้เกิดความทุกข์มาก ก่อให้เกิดกิเลสกองโลภกองโกรธกองหลงมาก จึงทำให้ธรรมะคือเรื่องที่ในใจ คือเรื่องในใจที่มันเกิดขึ้นนั้น เป็นกิเลสกองโลภกองโกรธกองหลง เป็นอารมณ์คือเรื่องที่ เป็นที่ตั้งของโลภโกรธหลงต่างๆและก็ส่งให้จิตนี้เองปรากฏเป็นความโลภความโกรธความหลงขึ้นในจิตนี้เองตัวจิตนี้เอง เป็นตัวโลภตัวโกรธตัวหลงอารมณ์คือเรื่องต่างๆในใจ ก็เป็นเรื่องที่จะนำมาซึ่งโลภโกรธหลง และส่งเสริมให้โลภโกรธหลงยิ่งขึ้นก็ให้เกิดเจตนาคือความจงใจใช้กายนี่เองปฏิบัติเป็นบาปเป็นอกุศล เป็นทุจริตต่างๆจึงปรากฏเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นทุจริตทางกายทางวาจาทางใจโลกยังเป็นไปอยู่ดังนี้รวมความก็คือว่ายังต้องพบอุปัทวะเรื่องขัดข้องอันตรายทั้งหลาย ทั้งสี่ประการอันได้แก่โสกะปริเทวะ ทุกขะและโทมนัสยังไม่สามารถจะพบกับความบริสุทธิ์ไม่สามารถจะปฏิบัติเข้าทางอันถูกต้อง ไม่พบทางอันถูกต้อง ไม่สามารถจะพบกับความ ดับกิเลสและกองทุกข์ได้แม้เป็นการดับชั่วคราวเพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้ใช้สติคือความระลึกได้หรือความกำหนดรู้ในกาย ในเวทนา ในจิต ในธรรมอันสตินั้น โดยปกติแสดงคู่กันกับสัมปชัญญะและท่านสอนให้แปลว่า สติคือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวซึ่งธรรมะทั้งคู่นี้บางแห่งก็แสดงรวมกันบางแห่งก็แสดงแยกกันแต่ในทางปฏิบัติแม้จะแสดงแยกกันก็ต้อง เนื่องกันอยู่ในการปฏิบัติทุกอย่างดังเช่นทุกคนให้ใจเข้า ทุกคนให้ใจออกพระพุทธเจ้าตรัสสอนให้ตั้งสติ กำหนดพิจารณากายตรัสสอนให้ ตั้งสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกของตนนี่แหละ เป็น ข้อแรก และ แม้จะใช้คำว่าสติคำเดียวก็ต้องมีสัมปชัญญะคือความรู้ตัวรวมอยู่ด้วยดังจะพึงเห็นได้ว่าสตินั้นมีหน้าที่กำหนดคือเมื่อตั้งสติ คือตั้งความกำหนดใจที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็ย่อมจะรู้ว่าเราหายใจเข้า เราหายใจออกคือเมื่อ หายใจเข้า ก็รู้ว่าเราหายใจเข้า เมื่อหายใจออก ก็รู้ว่าเราหายใจออกตัวความกำหนดคือสติตัวความรู้ว่าเราหายใจเข้าเราหายใจออกนี่เป็นสัมปชัญญะคือความรู้ตัวแต่ถ้าไม่มีสติคือไม่มีตัวความกำหนดเข้ามาดูสัมปชัญญะคือความรู้ตัวก็จะไม่มีเหมือนโดยปกติทุกคน ไม่ได้ทำความกำหนดใจลงที่หายใจ ของตนก็ไม่มีความรู้ตัวว่า เราหายใจเข้าเราหายใจออกอยู่นี่แปลว่า ไม่มีทั้งสติ ไม่มีทั้งสัมปชัญญะแต่เมื่อมาเริ่มปฏิบัติ ในสติปัฏฐาน ตั้งสติก็คือตั้งความกำหนดใจลงที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกก็ย่อมจะรู้ว่า เราหายใจเข้าเราหายใจออกความกำหนดใจนั่นเป็นสติ ความรู้ดังกล่าวนี้เป็นสัมปชัญญะ คู่กันอยู่ดังนี้ และเมื่อมาปฏิบัติทำสติทำสัมปชัญญะ หรือว่า เรียกแต่เพียงว่าสติคำเดียวซึ่งหมายรวมถึงสัมปชัญญะด้วยแล้ว ก็ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติในสติปัฏฐาน คือตั้งสติกำหนดดูกายยกเอากายคือลมหายใจเข้าออกในเป็นที่ตั้งแล้วอีกสามข้อก็จะรวมเข้ามาเองเพราะว่าเป็นก้อนเดียวกันเหมือนอย่างเก้าอี้ที่มีสี่ขา ในการจะยกเก้าอี้นั้น ยกขึ้นเพียงขาเดียวอันหมายความว่าเก้าอี้ที่พอจะยกได้ด้วยมือข้างเดียว จับที่ขาเดียว ยกขึ้นมาอีกสามขาก็ติดขึ้นมาด้วย เป็นเก้าอี้ทั้งหมดคือเป็นอันว่ายกเก้าอี้ทั้งหมดการปฏิบัติในสติปัฏฐานทั้งสี่ก็เป็นเช่นนี้แม้จะแยกเป็นสี่ ก็สามารถที่จะยกขึ้น กำหนด เพียงข้อใดข้อหนึ่งในสี่ข้อนี้และทั้งหมดก็จะติดขึ้นมาด้วยกันทั้งหมด เป็นอันเดียวกัน และเมื่อหัด ปฏิบัติในสติปัฏฐานดังนี้แล้วตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน คือนำสติกำหนดเข้ามาดูกายเวทนาจิตธรรมของตนให้รู้จักกายรู้จักเวทนารู้จักจิตรู้จักธรรมของตนทั้งภายในทั้งภายในภายนอกทั้งภายในทั้งภายนอก ก็ชื่อว่าได้ปฏิบัติสติปัฏฐานอันจะนำให้เกิดความบริสุทธิ์นำให้ล่วง โสกะปริเทวะ ดับทุกขโทมนัสและชื่อว่าปฏิบัติเข้าทาง แห่งอริยมรรคและเป็นการปฏิบัติเพื่อนิพพาน คือดับกิเลสและกองทุกข์ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตร และตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป